ครับ
สวัสดีครับ
พบกับเราช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่ครับวันนี้ออนิวเพิ่งเลิกเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าสวัสดีค่ะเร็วบนสูงชมพู่ชูงวงด้วย
เพิ่งมาจากโรงเรียนครับ
อ่าไหน มาหาชมพู่แล้วทำไงไปกอดชมพู่ยัง อ้าวเฮ้า นี่ครับมาถึงแล้วถึงโรงเรียนแล้วอ่ะแท็กมือหน่อย มาชมพู่มาไหนแท็กมือกับออนิวก่อนแท็กมือก่อนลูกแท็กมือก่อนแท็กมือก่อน อืมแท็กมือดิแท็กมือ แท็กมือก่อนแท็กมือ <laughs> มาถึงแล้วน้องน้องมาถึงโรงเรียนจากโรงเรียนแล้วลูก อ่าสวัสดีพี่ชมพู่ยังครับ
สวัสดีครับ
พี่ชมพู่สวัสดีครับยัง ชมพู่สวัสดีน้องยังลูก อ่าดูชมพู่เคาะหัวให้อ่ะให้ชมพู่เคาะหัวให้ก่อนนะ
ไม่เอา มันน้ำลายจะติด น้ำลายนัว
<laughs> เออเหรอ นี่นะครับ อ่ะชมพู่ทักทายแม่แม่หน่อยเร็วสวัสดีแม่แม่หน่อยเร็วบนสูงบนบนสูงบนสูง บนสูง action หน่อยโยกหัวด้วย อ่าทักทายแม่แม่นะครับอ่ะ เดี๋ยวน้องอันนี้จะขึ้นคอนะครับพาน้องชมพู่ไป กลับบ้านนะครับผม
พาชมพู่ พาชมพู่
ในเพิ่งเพิ่งมาจากโรงเรียนเหรอ
ครับ
วันนี้ได้สอบไหมหวัดดีแม่แม่ เอฟ ซี ยัง
ดีครับ วันนี้หนูได้สอบสอบซ้อมอ่านครับ
สอบอ่าน
ซ้อม สอบอ่าน
สอบได้ไหมครับ
สอบได้ครับ สอบเก่งด้วย
โอ้สอบเก่งด้วยครับอ่ะเดี๋ยวเราไป ส่งน้องอนิวกลับบ้านกันครับผม เอาย่าไปด้วยเลยไปเลย เออ กลับบ้านไปเลยนะครับผม เอาไปกินตอนเย็นนะครับวันนี้ เออ นี่ก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับก็เอาหญ้าไปเก็บด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปรอชมต่อครับ อ่ะตอนนี้ก็ถึงนี่แล้วนะครับผม นี่ เจ้าสิงโตก็ไปด้วยนะครับไอ้เฮ้อ อ่ะกระดิกขาไปที่ลูก ไปแล้วนะครับ น้องชมพู่ของเราเก่งมากเลยนะครับผม สวัสดีนะครับสวัสดียาม บ่ายๆนะครับผม เบนมา ไปเลย นี่ก็จะลงเนินนะครับ ค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆ โอ้โหหนักด้วยครับ ไปได้ครับน้องชมพู่ไปได้นะครับผมไม่มีปัญหานะครับ แค่นี้นะครับไม่ใช่อุปสรรคของน้องชมพู่เลยครับ น้องเป็นช้างที่เก่งนะครับผม แข็งแรงด้วยนะครับ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับผมไปเลย สนุกไหมครับ
สนุกครับ
ไป ดูนักเรียนของเราก็ขี่ช้างอย่างคล่องแคล่วเลยนะครับ กระดิกขาด้วยลูก เออสุดยอดเลย น้องนิวขี่ช้างเก่งนะครับขี่มาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ มาเวลามามา เดินมา มา มาเนี่ย ไปคือ นี่ก็ถึงบ้านแล้วนะครับผม ถึงบ้านแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับ กลับมาจากโรงเรียนก็ เดี๋ยวเราจะเอาหญ้าไว้ตรงนี้นะครับ โอ้แดดอาจจะส่งหน่อยนะครับเอา มามาพี่นะ มาชมพู่มา อ่าตอนนี้ก็เอาหญ้าวางเรียบร้อยครับรู้ที่ด้วยครับมาพี่นะ มาลงมา มา จับมือหน่อยคนเก่งจับมือหน่อยเลย บนสูง จับมือกับพ่อหน่อย ไม่ยอมจับเลยนะครับมาลุกมาสงสัยจะหิวมาลุกมา อ่าเดี๋ยวให้น้องอนิวเปลี่ยนชุดก่อนนะเดี๋ยวไปอาบน้ำ ครับผมบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
ระหว่างนี้ก็รอน้องอนิวด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำนะครับผม เล่นน้ำกับ น้องอนิวนะครับ อากาศร้อนนะครับเดี๋ยวให้ชุ่มชื้นนะครับเป็นการ อาบน้ำผ่อนคลายนะครับแก้ร้อนนะครับจะได้เย็นสบายตัวนะครับกับน้องชมพู่ของเราครับเดี๋ยวเราไปรอชมนะครับผม มาชมพู่มา มามามาลูกมา อ่ะตอนนี้เราจะไปเล่นน้ำกันนะครับ อ้าว ไปแล้วจูงมือพี่สาวไปแล้วนะครับตอนนี้ เราจะไปเล่นน้ำตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
นะ
ถ้าหนูอยากเล่นตรงไหนพ่อจัดให้เลยเหรอ
ครับผม น้อยของเราครับ
พ่อครับหนูไม่เล่นตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันมีมันมีตรงนั้น
พาชมพู่เลี้ยววะชมพู่พาเลี้ยวไปสิ <laughs> หนูจะได้เอ้ย เจ้าตัวเล็กของเรานะครับ เก่งมากเลยนะครับ
กินไม่ไข่นะชมพู่
ไป ปล่อยปล่อยชมพู่ก่อนทางทางแคบลูก ไปเลยชมพู่ไปก่อนเลยลูก
ไปเลย พ่อไม่ได้เล่นน้ำด้วยเหรอ
เปล่าพ่อไม่เล่นหรอก
พ่อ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 กลัวจมเหรอ
เปล่า ให้หนูเล่นกับชมพู่ไป
กลัวเพราะว่าพ่อเพราะว่าพ่อถือตัว
ไปลูกไป
เหรอ
เดี๋ยวเรามารอชมนะครับผม อ่าตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมนี่น้องชมพู่ก็อาบดำว่ายแล้วนะครับไหนเอานิวลงไปอีกวะลูก
ท่านี้
เอ้ย ไม่ยอมไม่ยอมเอานิวไปด้วยเลยพี่ชมพู่นี่
โอ้โห ไม่ลึกหรอพ่อ
อ่าไม่ลึก ไหนหนูอาบยังอ่ะ
อาบได้แหละ
ลงไปอีกวะมันไม่ลึกเลยไม่ลึกหรอกลูกเออเก่งมาก <laughs> ตัวเล็กของเรานะครับเออ มาชมพู่มานี่มามา มา มาเลยมา ไม่ยอมมานะครับ
อยากเล่นเหรอ
อยากเล่นนะครับ
อ่ะพ่อจะพาพ่อชมพู่ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวนี่ให้มันนอนชมพู่มานอนลงตรงนี้ อาบให้ชมพู่อยู่นะครับเอาน้ำใส่อีกใส่อีกนุก เอา โอ้ชมพู่ก็นอนตดในน้ำนะครับ เอาอีกเหรอ โอ้ยดูผักนี้ <laughs> ผักนี้ก็ลอยมาหานิวมาชมพู่มา
ไปนู่นไป ไป ไปนู่นนู่น ไปนู่น
นั่งนอนละ เอาเลย
เย้
สบายไหม
สบาย
กางเกงหลุดตูดแล้วนะ <laughs> เรียกน้ำเอาดิ
น้าบ่าว
อ่าตอนนี้ก็น้องชมพู่ก็อาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สนุกไหมครับ
แล้วลูก
<laughs> มาชมพู่มามามา มา
พ่อจะพาชมพู่ไปไหน
มามา ให้ชมพู่เป่าน้ำใส่หนู หนูยืนตรงนี้แหละเดี๋ยวชมพู่เป่าน้ำให้
งูมา
นี่ตักเป่าอะตักบนสูง โอ้ชมพู่นี่อ่ะตัก ตักบนเป่าเลยเป่าเป่า สูงบนสูง <laughs> ตัก ตักไปหาอันนี้นะครับตักเดี๋ยวเป่าน้ำใส่น้องหน่อยเร็ว เป่าเร็วเป่า อ่ะ เอาตักเร็วตัก เอาเป่าไว้เป่าสูง โอ้ยเป่าใส่ตัวเองทำไมบอกว่าเป่าใส่ลูกน้องหนุนลูกตัก ตักเป่าไว้เป่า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  <laughs> โอ้ยอยากลงไปเล่นอีกแล้วนะครับตัก เออเปียกพ่อน่ะ ตัก เออเป่าใส่น้องตักเป่าไปเป่า ตักอี เอาตัก ตักเป่าไว้เป่าเป่าเป่า ไปไปเล่นอีกไปถอยไปเฮ้ย
เนี่ย
ไปอีกแล้วนะครับน้องชมพู่ตอนนี้กำลังเดินทางไปอีกแล้วไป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  ไปลูกไป
พ่อหนูปวดฉี่อ่ะ พ่อครับปวดฉี่
ชี้ข้างหลังเลยลูก
ที่ข้างหลัง
ไปอีกแล้วครับน้องชมพู่ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วยังไม่อิ่มนะครับ อ่ะก็ พามาชมบรรยากาศน่ารักน่ารักของน้องช้างนะครับก็ฝากแม่ๆทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้กำลังใจช่องพลายออมทรัพย์
น้องชมพู่ครับ
ครับอ่าวันนี้น้องชมพู่น้องอนิวแล้วก็ พ่อควานนะครับก็ขอกล่าวคำว่าอานิวสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ไหนหันมาดีๆลูกหันมาดีๆนี่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ